นี่เลยตรวจ เช็ค ถอด วางแยก ปริง recoil สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kaoyod Happy Shooting นะครับวันนี้จัดครับตามคำขอล้างปืนทำความสะอาดปืนแบบถอดละเอียดยิบยิบกันเลยนะครับKaoyod Happy Shooting จัดให้ไม่เคยขัดนี่ครับวันนี้ก็จะมาถอดเรียกว่าชื่อว่าปืน CZ Shadow 2 เริ่มกันเลยครับ เริ่มจากนี่เลยตรวจ เช็ค ว่ามันปลอดภัย ครับแล้วก็ทำการถอดตอนแรกนะครับ หางนกก่อน แล้วก็ทำให้สไลด์ขีดมันตรงกัน จากนั้นก็ เคาะออก ดึงล็อกสไลด์ออกครับวาง ถอด วางแยก ปริง recoil แยกลำกล้องแยก ต่อไปก็จะเป็น เข็มแทงชนวน กดแล้วก็สไลด์ออกแบบนี้ครับ ก็เทออกมาเลยนี่ครับ มีเข็มมีสปริง แล้วก็ ตอนนี้ผมจะไม่ถอดครับขอล้างปลอกเอาไว้อย่างนี้แหละ เสร็จเรียบร้อยชุดบนต่อไปชุดล่างครับ ลดนกก่อน ชุดล่างก็นี่เลยครับประกับ ถอดประกับออก ชึบหมุนออกครับ โอเคขยับตรงนี้นิดนึง มาครับ ถอดออกทั้งด้าน ซ้ายด้านขวาเลยนะครับ เรียบร้อย วางไว้ให้สวยงาม ต่อไปครับจะเป็น เมนสปริงแล้วก็สปริง ตรงนี้ครับเอาที่ปิด สปริงออกก่อนแล้วก็มีสลักก็ออกต่อไปคว่ำลง กด ตัวเมนสปริงลงไปครับแล้วก็แทงสลักออกจากนั้นนะครับก็ปล่อยออกมา วางสลักวาง เมนสปริงวาง ขั้นตอนต่อไปครับก็คือ safe การถอด safe นะครับต้องมีอุปกรณ์เล็กๆสักนิดนึงแบบพวกนี้นะครับ ต้องงัดตัวนี้ออกก่อนนะครับที่มันล็อก safe อยู่นะครับนิดนึงเนี่ยตรงนี้ครับ งัดขึ้นแล้วก็ดันใช้นิ้วดันนี้ นี่ครับ ดันตรงนี้ ประคองมันไว้หน่อยเดี๋ยวมันเด้ง นะครับ โอเคใบเซฟออก ก็ยกชุดนี้ออก ต่อไปนะครับก็ระวังจุดที่มันจะหายคือ นี่ครับพวกสลักล็อก เนี่ยอันเล็กๆเนี่ยครับตรงนี้ฝั่งนึงฝั่งนี้อันนึง นี่ก็ถอดเทปฝั่งนี้ออกดันมันขึ้นครับ ตั้งฉาก วาง ก็เคาะไอ้พวกนี้ออกมาเลย ครับออกมาละ ฝั่งนึง นี่ออกมาแล้วครับชิ้นเล็กๆอย่างนี้เลย ระวังหาย ผมก็จะใส่ไอ้ในตัวนี้ครับฝา ไว้ดีกว่ากันหายนะครับจัดเรียงให้สวยก่อน ทีนี้ตัวล็อก นกเนี่ยมันออกแล้วจริงอยู่ตรงนี้มันก็คือตัวนี้ครับตัวเล็กๆจะออกด้านบนจากนั้นก็แทงมันออกเลย แล้วก็ยกออกมา มีที่วางแล้วแล้วก็หมดยัง แล้วก็ไก ถอดไกด้วย ไกไม่ถอดดีกว่าเอาไว้แค่นี้ครับ แค่นี้พอ เดี๋ยวมันจะยาก นะครับนี่ก็คือการถอดทั้งหมดเลยนะครับ นี่ต่อไปก็จะเป็นการ ล้างทำความสะอาดล้างเสร็จเดี๋ยวเอาไว้ฝั่งขวานะครับผมเริ่มจาก ตัว เฟรมก่อนแล้วกัน ต่อไปก็จะเป็น เอาชิ้นใหญ่ๆก่อนสไลด์ เสร็จเรียบร้อยสไลด์ ต่อไปก็ ลำกล้องเลยนะครับ ลำกล้องเสร็จเรียบร้อยวาง ก็พวก ไกรอด สปริงนี่ไม่ สกปรกเท่าไหร่ก็ไม่ล้างชโลมไม่เฉย ต่อไปก็เป็น นี่ครับ ชุดมันจะเป็นชุดเสีย เดี๋ยวผมก็จะ ล้างตรงนี้ให้หมดเลยนะครับ ไป ครับก็เสร็จสิ้นเป็นอันที่เรียบร้อย ต่อไปเป็นการประกอบ ไม่รู้ว่าจะ อยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า มีอะไรหายหรือเปล่านะครับก็ไม่รู้เหมือนกัน ลองประกอบกันเลยครับเอาท่อนบนก่อน เริ่มจากเข็ม กับ สปริงเข็มใส่เข้าไปครับ นี้ ก็สอดลงไปเลยจากนั้นก็เป็น นี่ครับปิดท้ายสไลด์นะครับ กดลงไป สไลด์เข้าไปเสร็จครับต่อไปก็เป็นลำกล้อง แล้วก็ สปริงแล้วก็ไกด์รอด เสร็จเรียบร้อยครับ วาง เป็นก็ไปก็เป็นต่อเป็นก็ไปต่อไปก็เป็นโอ้โห ลอยไปหมด ฉีดน้ำมันเอาก่อน ต่อไปก็จะเป็น โครงปืน ด้านล่างหรือเฟรมสไลด์ ด้ามปืนนั่นเองนะครับเฟรมปืน เริ่มจากนกก่อนนะครับ ถ้าจำไม่ผิด จากนกก่อนใส่เข้าไปแบบนี้ นะครับนี่ จากนั้นก็ใส่ ตัวนี้สลัก น็อต นี่แหละ ปึ๊บ เสร็จแล้วก็จะเป็นตัวนี้ครับนี่เล็กๆที่ล็อกกับ ไม่ให้สลัก เนี่ยล็อกนกเนี่ยมันหลุด นี่ครับนี่ ตรงนี้ ต่อไปก็จะเป็น นี่ครับอุปกรณ์เล็กๆเอาไว้ล็อก พวกเซฟอันนี้ต้องเอาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนู้นเนี่ยเข้าด้านขวาชิดโครงปืนฝั่งนู้นไปครับ แล้วก็เป็นแบนเรียบๆไว้ฝั่ง ตรงกลาง ลำบากนิดนึงครับ โอเคเข้าไปแล้วหนึ่งฝั่งต่อไปฝั่งนี้ครับ หันนะครับนี่ ด้านสปริงเนี่ยเข้ามาหาเราแล้วก็เอาฝั่งเหมือนเดิมนูนๆฝั่ง ซ้ายเนี่ยเข้ากับชิดโครงปืนนะครับ ใครนิ้วใหญ่ก็จะลำบากหน่อยเหมือนผมเนี่ย เอาหลุด ฝั่งนี้ก็หลุดออกมาตามอีก ไม่เป็นไร ใส่ไปไม่ได้ เดี๋ยวใส่ฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน ฝั่งซ้ายก่อนนะครับ ล็อกเข้าไปแล้วนี่แบบนี้ครับเห็นไหมครับ สปริงมันก็จะไปล็อกไอตัวสมอนี่พอดีครับไม่ให้มันหลุด ต่อไปก็ใส่ฝั่งขวา เอา ใส่ฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งหลุด ไปไหนแล้วทีเนี้ย หายแล้วมั้งเนี่ย เอา นี่ ต้องใจเย็นๆนะครับการถอดแล้วก็ประกอบนะ ใจร้อนนี่พังเลย ต้องใช้อุปกรณ์ซะแล้วแหละ นี่เรียบร้อยครับ ต่อไปก็จะเป็นใบเซฟฝั่งขวา ใส่วิธีการใส่ครับตั้งฉากเหมือนเดิม แล้วก็ระวังตัวนี้มันจะหลุดออกมานะครับ เนี่ยไอ้ที่ล็อกเซฟเนี่ย ดันไว้หน่อยทีนี้ครับก็ให้เรากดเนี่ยครับสะพานไกลลงไป ฟึบ มันเข้ามาแล้วแล้วเราก็บิดตัวนี้ลงปึ๊บมันก็ล็อกแล้วครับทีนี้ หลังจากนั้นนะครับก็เอานี่ครับชุดเสีย วางลงไปนะครับ แบบนี้ ตรงๆ แล้วก็จากนั้นก็เอาเซฟฝั่งซ้ายเข้ามา ขยับเข้ามาครับ ดันให้มันเข้าฝั่งขวาด้วย จากนั้นนะครับมันจะเข้าเลยไม่ได้จะดันไม่ได้เนี่ย ดันไปเดี๋ยวมันหักนะครับ ให้เราทำการ เอานะครับอะไรก็ได้เล็กๆนะครับแหลมๆมาเขี่ย ครับเขี่ยช่องนี้ เขี่ยถอยหลังแล้วก็มันจะเข้าไปได้ก็จะล็อกพอดี ก็ตัวล็อกเซฟลงมา ก็ถือว่าเรียบร้อยครับ จากนั้นก็เป็น main spring ครับ ใส่เข้าไป แล้วก็ที่ ล็อก main spring ครับใส่เข้าไป นั้นผมใช้มือขวานะครับกำ ที่ช่องว่างแล้วก็หัวมือดันลงไปที่ล็อก นี่เข้าไป เสร็จเรียบร้อย ต่อไปก็ ที่บัง นี่แหละบังสปริง main spring เสียบจากด้านล่างก่อนให้ตรงล็อก เข้าล็อกแล้วก็ดูรู ข้างบนให้พอดีเอาที่ล็อกสลักล็อกนี้เข้าไปเสียบเข้าไป เสร็จเรียบร้อยต่อไปก็จะเป็นการ ใส่ประกับ ใส่ด้านซ้ายกรอนนะครับแล้วก็ไข น็อตยึดประกับ โอเคประมาณ 15-20 ปอนด์ก็พอครับ พอดี 20 ปอนด์ ต่อไปก็เป็นประกับฝั่งขวา เซ็ตข้างละ20 ปอนด์ นั้นนะครับก็ใส่ สไลด์กับโครงปืน สไลด์จากด้านหน้าเข้ามา เนี่ยแล้วก็บีบให้ ขีดตรงนี้มันตรงกันก็เอา ล็อกสไลด์ใส่เข้าไปให้ตรงรูก็ดันกึ๊บ เช็คอีกที โอเค เรียบร้อยครับทีนี้ก็ เช็ดเอาน้ำมัน ที่มันเกินออก เสร็จครับเรียบร้อยการถอด เกือบจะละเอียด นะครับแล้วก็การ ล้างบวกกับการประกอบกับเข้าที่เดิม อย่าลืมกดติดตามเพจ Kaoyod Happy Shooting นะครับและช่อง ทาง ทุกช่องทางครับ YouTube Facebook Instagram แล้วก็ TikTok ครับ Kaoyod Happy Shooting สำหรับใครที่ติดตามก็ขอขอบพระคุณมากครับสำหรับวันนี้ Kaoyod Happy Shooting ในช่วง Cleaning Day วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ